กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมากันอยู่กับนี่เลยนะฮะผู้สนับสนุนของเรานะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเซรั่มที่เจ้าของเนี่ยนะฮะเขาเล็งเห็นว่าถ้าไปขายเซรั่มขวดละพันห้าขวดละสองพันหรือขวดขายแบบว่าเหมือนตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปเนี่ยมันขายไม่ได้
ครับ อา ครับ
แล้วก็เซรั่มที่ขายส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะมันจะมัน
เออ
แล้วก็เหนียว
อา
มันทาแล้วมันไม่สบายหน้า
อา
ตัวนี้ใช้ก่อนนอนเท่านั้นวันละห้าหยดเพราะเขาใส่หัวเชื้อหลักๆไปสามตัวคือวิตซีพลัสคอลลาเจนแล้วก็ไฮยา
ครับ
นะฮะใครที่มีรอยดำรอยแดงจากสิวนะฮะน้องๆนักเรียนนักศึกษามีรอยดำรอยแดงจากสิวตัวนี้เจ็ดวันรู้เรื่องนะคะเพราะรอยดำรอยแดงสามารถที่จะหายได้แต่ถ้าเป็นฝ้าหรือริ้วรอยเนี่ยอันนี้ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
อืม ครับ อืม
นะฮะต้องขยันทานิดนึงนะฮะแล้วทาก่อนแต่งหน้าก็ได้ถ้าคุณคิดว่าทาก่อนแต่งหน้าได้ทาแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่จะให้แนะนำให้ใช้ก่อนนอนนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นราคาเนี่ยข้างกล่องเขาติดอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเราบอกว่าไม่ขายพี่เต๋าคุยเขาจะบอกขายไม่ได้
อา
เงินมันเฟ้อขนาดนี้น้ำมันก็แพงเซรั่มจะมาแพงได้ยังไงไม่ได้ต้องขายเท่าไหร่คะ
ครับ วันนี้ครับ หนึ่ง ขวด สามสิบมิลลิลิตร จาก ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขายเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นต่อ หนึ่ง ขวดครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่นี่ทีเดียวกับรายการเม้าส์มันคันปาก และมีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ จ่าย ห้า ได้ถึง หก ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สนใจรีบโทร รีบแคปเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ at ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยฮะ
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ เราไปดูนี่เลยนะฮะ ก็เห็น สองสาม วันก่อนคนก็ฮือฮามากเลยกับคุณแทค
อะไรอ่ะ
ภรัณยูครับ
เออ
บอกว่าไม่ up size น้องชายอย่างที่เคยเป็นข่าว แต่ขึ้นเขียงฝังมุก
ค่ะ
สาม เม็ดสวยๆนะครับ
เลิ
ก่อนหน้านี้ครับแทค
ศ
ภรัณยูก็ออกมาปฏิเสธชัดเจนกับข่าวลือว่าเจ้าตัวเนี่ยไปเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ เก้า นิ้ว
ค่ะ
ว่าไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดนะจ๊ะแต่เขาเนี่ยไปทำอะไรกับน้องชายเขาจริงๆแต่ไม่ได้ไปเพิ่มไซส์
ค่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เขาไปทำการ shock wave shock wave เนี่ยเป็นการรักษาโดยใช้ไฟฟ้ากระตุ้นอวัยวะเพศ
ช็อกเวฟคืออะไรวะ อ๋อเหรอ
ให้แข็งแรงขึ้นต่างหาก
อ๋อ อ๋อฉันเคยเห็นเออเออแล้วไงต่อ
เอ อไม่ได้ไปเพิ่มเก้านิ้วนะเออพร้อมบอกด้วยว่าถ้าจะทำกับอะไรสักอย่างกับน้องชายเนี่ยก็คืออยากจะฝังมุกไว้ที่จุดๆๆของตัวเองอย่างเดียว
เออเออเออแล้วไง อ่าฮะ
ล่าสุดนะฮะคำพูดนั้นฝันที่เป็นจริงแทค ภรัณยูมีการโพสต์ภาพนี้เลยครับขณะอยู่ที่บนเตียงขึ้นเขียงโรงพยาบาล
ค่ะ
ในมือถือซองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะอยู่บริเวณเป้ากางเกง
ค่ะ ค่ะ
จำนวนสามซอง
อ่าฮะ
โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นระบุว่า
ระบุว่า
ก็มาดิสามเม็ดสวยๆแฮชแท็กฝังมุกโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
วายถามจริง
เออนอกจากนี้ครับมีการแคปแชทบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องการฝังมุกแล้วก็มีการโพสต์สตอรี่ขณะที่คุณหมอเนี่ยกำลังทำการรักษาอีกด้วยครับงานนี้ครับคนแห่ขอรีวิวหลังทำกันเพียบเลยบ้างก็ถามว่าเออเป็นห่วงว่าเออจะไหวไหมเนี่ยเพราะแท็กบางคนบอกว่าฝังมุกไปสามเม็ดเนี่ย
ค่ะ
พูดไปมันไม่เห็นภาพกรุณามาลองกับดิฉันด้วยค่ะ
เออ ทุกคนก็ต้องบอกว่าต้องรีวิวต้องรีวิวนะคะโอมเคยโดนผู้ชายฝังมุกไหมคะ
เออต้องรีวิวหน่อยจ้ารีวิวรีวิวหน่อยอะจ้า ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
จะไปเคยได้ไงไม่ได้อยากมีอะไรแบบนี้
โอ้โห กินชาไข่มุกเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราสวย
เออไอ้ไข่มุกก็กิน
เออต้องหัดกินฝังมุกไอ้ไข่มุกเนี่ย
เออ ไข่มุกกินเออ
เออ คือการฝังมุกเนี่ยนะคะฝังมุกเราพูดได้นะคะฝังมุก ฝังมุกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ขวดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเรือนจำนะคะน้องๆพี่ๆนักโทษเขาจะทำกัน
เออ อืม
นะคะ บางคนเนี่ยก็อ่ะก็ก็ประหึ่มอยู่แล้วบางคนก็เกิดมาก็ก็ตามขนาด
เออ เออ
เขาก็จะเขาเรียกว่าฝังกันเพิ่มอรรถรส
อืม อืม
สำหรับน้องๆผู้หญิงแต่บางคนเขาก็จะบ่นว่ามันรู้สึกเจ็บ
อืม อืม
แต่บางคนก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าโอเค เอ
อืม
อนะคะเคยโดนไหมฝังมุกเคยโดนแบบมุกมุกอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ถามรอบสองอย่างเงี้ยบอกว่าไม่เคย
เพราะว่าโอมเนี่ยเขาไม่โดนมุกมุกแบบว่ามุกเมืองไทยไง
อืม
อย่างโอมเขาจะโดนมุกเซาซี อันนั้นแบบโป้ง
โอ้ย
แต่ต้องระวังนะ
ระวังอะไรกัน
เวลาฝังไปเนี่ย มันก็มันมีทั้งรูปทรงกลมๆ
อ่า
ทรงกระบอกเออ
อ่า
บางคนเนี่ย
มุกบ้าอะไรส่งกระบอกวะแม่
มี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 แม่เคยเห็นแม่เคยเห็น
จริงเหรอ
มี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 
เคยเห็นหรือเคยโดน
กูเคยเห็น
อ๋อ
เคยโดนนานมาแล้ว
อุ้ย
เออ
กลมหรือกระบอก
ฮะ
กลมหรือกระบอก
กลม
เออเหรอโอเค
หมายความว่ากินนะคะกินชาไข่มุก
อืม
เอ่อมันมีแล้วบางคนเนี่ยฝังเนี่ยบางคนเนี่ยพี่เลน
อ่า
ฝังจนเป็นมะละเลยอ่ะ
เลนไหนวะ
พี่เลนเล่นพี่เลนไง
อ๋อพี่เลนอ๋อ
ฝังเนี่ยปกติก็เม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดใช่ไหมบางคนมาเขาฝังเนี่ยมาทั้งฟาร์ม
อ่าอ่าอ่า เออ มาเป็น
เคยเห็นมะละไหม
เคย
อย่างนั้นเลย
ตะปุ้มตะป่ำกันไปหมดเลยทีเดียว่
ใช แล้วมันดูน่ากลัว
อ่า
เออมันดูน่ากลัว
อืม
ฝังแล้วมันมันจะเป็นเหมือนมะละอ่ะ
เออ
มะละแบบที่เขาทำไอ้เนี่ย ต้มจืดยัดไส้หมูไอ้ยัดยัดหมูเข้าไปอ่ะ
เออ อ่า
น่ากลัวนะคะแต่น้องๆบางคนเขาก็ชอบ
อืม
แต่สำหรับพี่พี่ไม่
อืมไม่ปฏิเสธ
นะคะไม่เด็ด ไม่ปฏิเสธเอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่จำไม่ได้
เออ อ๋ออ๋อมันไม่ได้โอเค
มันรู้สึกเจ็บ
เออ
มันรู้สึกเจ็บเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยจะฝักใฝ่เรื่องพวกนี้
สาบาน
สาบานจริงๆ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
เราชอบเราชอบดูแต่เราไม่ชอบที่จะไปอะไรอย่างนั้น
ครั้งนั้นไม่โดนไปกี่เม็ดเล่าได้ประสบการณ์ตรง
ไม่
ไม่อะไรก็พูดอยู่เมื่อกี้โดน
ฮะ
ก็พูดอยู่บอกว่าเคยโดนนานมาแล้วอยากรู้ว่ากี่เม็ด
ไม่ใช่โดนหมายความว่าน้องมันฝังแล้วเราก็ขอดูไง เราบอกว่ามันเป็นยังไงเออ
อ๋อ อ๋อแม่ก็เลยดู
จับด้วย
จับแล้ว
จับแล้วมันก็คลึงไปคลึงมาไม่ได้ทะลึ่งนะคะนี่มันเป็น
ค่ะอ่าอ่า
ทางการแพทย์
อ่า
แล้วมีดาราท่านหนึ่ง
แพ้ไปอีก เอาเยอะ
อันนี้เรื่องจริง
อืม
ดาราท่านหนึ่ง ก็เล่นพิเรนอย่างเงี้ยฝังมุก
อืม
ฝังมุกแล้วก็มันเกิดการอักเสบ
อ้าวตายแล้ว
พอมันเกิดการอักเสบแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น
อืม
ออกมาจากองคชาต
อืม
เป็นดาราเอ่ยชื่อมาทุกคนรู้จักหมด มันจะมีกลิ่นออกมาจากองคชาต
อืม ใครวะน่ะ เขียนสิอยากรู้เขียนให้หน่อยอยาก
อีที่สารเน
อยากรู้
ทีเรื่องแล้วเพื่อนเนี่ยก็จะทำการพิธีถวายบัว
เออ เออคืออะไร
ถวายบัว
มันคืออะไรอ่ะ
คนอย่างมึงไม่รู้จักถวายบัวก็ประเทศนี้ก็มีใครรู้จักอะไรอีโอม
<laughs> ไม่รู้จัก
มึงทำทุกคืน
ได้ใจเย็น
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเพื่อนบอกเฮ้ยเอ๊ะเพื่อนพี่ก็บอกทำไมมันมีกลิ่น
ๆเออ
มันมีกลิ่นเน่าๆออกมา
ว้า
เขาก็เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว เออ
อันนี้เขาเล่าเองเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าทำไมมันมีกลิ่นแบบเหมือนเน่าๆออกมา
ในกลิ่นอวัยวะเพศแล้วเนาะ
ใช่
เอออุยขึ้นมาเลย
พอเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าไปล้างให้ไปล้าง
เออ
พอไปล้างเสร็จปั๊บกลิ่นไม่หายเพราะว่ามันมันเน่ามาจากข้างใน
เออ อืม
ก็เลยไม่ได้มีกิจกรรม featuring ก็เลยให้กลับบ้าน
เออ
ให้ค่ารถไปประมาณหมื่นหนึ่งกลับบ้าน
อ๋อ
เออ คนนี้
เออ
เออเขาซื้อ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย อีน้องคนนี้ก็คงจะมีคนบอกเยอะว่ามันมีกลิ่นออกมาเพราะมันเริ่มเน่า
อืม อืม
ก็เลยไปทำการ ผ่ามุกที่ฝังออกสมัยวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ที่คลินิกแห่งหนึ่ง
เออ
แล้วดันไปประจวบว่าไอ้คลินิกแห่งนั้นเนี่ย เป็นคลินิกของผู้จัดสาวท่านหนึ่ง
เออ
ซึ่งเป็นเพื่อนกับฉัน
ครับ
มันก็โทรมาเล่าให้ฉันฟัง
เออ
พี่เต๋าพี่เต๋า วันนั้นน่ะดาราคนนี้ มาที่คลินิกเพื่อนหนูแล้วหนูนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์แต่ว่าเขาเข้าไปแล้วหนูก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็
อืม ครับ
คงจะไป search เห็นน่ะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดารานี่
อืม
วงการเดียวกัน มาทำอะไร
เออ
ก็เลย search แล้วก็เขาก็จะเขียนว่ามาผ่าเอามุกออก
อืม
เกิดจากอาการเน่าและอักเสบที่องคชาต
ตาย เออ
ฉันถามว่า ดาราคนนั้นเนี่ยใช้ชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ใช่ไหมเพื่อนบอกพี่เต๋ารู้ได้ยังไงอ่ะ
อืม เออ อุ๊ย
มันสนิทกับฉัน
เออใช่ไง
มันโทรมาเล่าฉันบอกไม่ต้องเล่าฉันรู้อยู่แล้ว
ก็คือเนี่ย เนี่ยคนนี้เห็นนี่นะ
ไม่ใช่ไอเนี่ยซื้อกินซื้อแล้วแล้วเล่าให้ฉันฟัง
ซื้อ กิน เออว่าเออ
แล้วฉันก็เค้นออกมา
ว่าอีดาราคนเนี้ย
เออใคร
เออ
นางก็เล่า เล่าเสร็จปั๊บฉันก็อุ้ยตายแล้วไม่น่าเลยเพราะเด็กคนนี้หล่อมากหล่อมากนะคะ
เขียนสิอยากรู้
เดี๋ยวเขียนให้
อ๋อ
แล้วเสร็จทีนี้ก็ไปเอามุกออกที่คลินิกเพื่อนของผู้จัดท่านนี้
เออ เออ
เมื่อก่อนเป็นดาราเออ
เออ
ตอนหลังเป็นผู้จัดแล้ว
เออ
แล้วเขาก็สนิทกับทางเราเขาก็โทรมาเล่าให้ฉันฟัง คนนี้คนนี้
ถามสิว่าเห็นว่าคนนี้คนนี้คนนี้ไปในนี้เอ๊ะทำไมเขามีอาการแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เขาเขาก็ไปดูในใบใบในคอมพิวเตอร์ในประวัติอะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนเขาเปิดคลินิกไงเป็นคลินิกทำศัลยกรรมไง
เออ อืม อืม
ผ่าตัดอะไรพวกนี้และไอ้ไอ้ดาราคนนี้มาปรึกษา
อืม อืม
และไอ้เนี่ยมันอยู่หน้าคอมพอดีแต่ว่ามันไม่ได้เจอกันมันอยู่หน้าคอมมันก็
เออ
search เฮ้ยนี่มันชื่อดารานี่นามสกุลดารานี่มันทำอะไร
เออ อืม
แล้วพอเข้าไปดูเสร็จออกมาเอามุกออก
อืม
เพื่อนพี่หลายคนเนี่ยนะมีแฟนแล้วพอดีแฟนเป็นเด็กวัยรุ่นอาจจะโดนคุกคดีเยาวชนก็ฝังกัน
อืม
พอฝังกันเสร็จปั๊บเนี่ยสุดท้ายก็ก็ไปคลินิกอย่างนี้แหละแล้วก็ไปเอาออกกัน
ครับ
อืม
เออเห็นไหมล่ะเอาดาราคนไหนละเขียนชื่อกันสิ
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเขียนเดี๋ยวกูเอารูปให้มึงดู
อ่ะเดี๋ยวฉันจะได้อ่านข่าวต่อไปเลยไหม
มึงนี่ชอบของทำไมโอมชอบของพวกที่เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศผู้ชาย
ไม่เออ
ถ้าเป็นอวัยวะเพศผู้หญิงโอมจะไม่ค่อยสนใจอ่ะ
จะอ้วก
เออจะอ้วกเนาะโอเคนะ
เออทั้งของผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยไม่ได้หรอก
เอออีโอมึงเลิกเถอะไอ้กูไม่เปิดให้มึงดูถ้ามึงแบบมึงจะอ้วก
ด้วยไม่ได้เปิดอยากรู้เฉยๆอยากรู้ว่าคนนั้นเขาคือใครอ่ะมาจบอันนี้จบก่อนนะไปสืบกันเอาเองแม่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรใครนะ
อ่า ไม่ได้บอกไม่ต้องมาแจ้งความจับกูกูแจ้งจับหมดนะอีพวกที่มาแจ้งความจับกูพวกกูไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
เออ
แล้วมึงมันก็มาทำมาทายว่าทายผิดกันทั้งนั้นอืม
เออแต่อันนี้แม่ก็โพสต์เหมือนกันนะบอกว่าใครเอ่ยผู้จัดละครช่องดังน้ำตานองเพราะโดนบอกเลิกสายฟ้าแลบสายฟ้าผ่าฟ้าผ่ากันเลยทีเดียว
ทำไมอ่ะ เออฮะ
ฟ้าผ่านี่คือแบบต้องเปี้ยงเลยนะคุณแม่
เลี้ยงเลย
ผู้จัดละครช่องดังน้ำตานองหน้าเหตุนายแบบเดินสายรูปงามน้ำเพราะวงเล็บ
อืม
บอกเลิกฟ้าผ่า
ค่ะ
มีแค่นี้จริงๆ
ค่ะ
เนี่ยมาถึงในตะคริป
ค่ะก็แค่นี้แหละ
<laughs> เล่าสิ
ก็เรื่องจริง
อ่ะ
นักข่าวเขาก็คุยกัน
อ่าฮะ
ว่าไอ้นายแบบคนนี้เมื่อก่อนเขาเป็นผัวผู้จัดท่านหนึ่ง
อืม
เออแล้วก็เลิกกันเพราะว่า เพราะว่าไอ้ตา ผู้จัดเนี่ยก็คือคงผู้จัดคนนี้เขาก็กินนายแบบทางภาคเหนือมาเยอะ
อืม เออ
กินนายแบบทางภาคเหนือมาเยอะ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ เขาก็นี่ไง
อะไรอ่ะ
เออเรียกว่า ก็ไม่ดันสักทีหนึ่ง
อืม
ไม่ดันอย่างเขาทำอย่างอื่นอย่างอย่างเดียว
ไม่ดันสักทีคือไม่ดันแบบเรื่องผลงงผลงาน
เออไม่ดัน
แต่ดันอย่างอื่น
ดันอย่างอื่นอย่างเดียวอีนายแบบก็ไม่ไหว
เออ เออ
คนนี้ไงที่ฝังมุก
อุ้ยจริงเหรอ
อืม นี่ไงคนนี้แหละ
เฮ้ยมันเป็น เอฟ ซี เขาเลยนะ
เนี่ย
เฮ้ย อึ้งเลยอ่ะเห็นคนเนี้ย
<laughs> บอกแล้วก็ชื่อมาทุกคนรู้จัก
โอ้รู้จักแน่นอนคุณผู้ชมดังด้วย
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้อะไรมากมายเขาก็ยังเดินสายประกวด
ครับ
เป็นเป็นเป็นนายแบบเดินสายประกวด พอเสร็จปั๊บเนี่ยก็มาเจอมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง
อืม
ทางนั้นเขาก็เปย์บ้านเปย์รถไง
ที่รวยกว่าผู้จัด
เอ อคือผู้จัดกินอย่างเดียวไง
ครับ อ๋อ
เออแต่ไม่ได้เปย์อะไรเยอะไง
เออเออ
แล้วก็ไปให้ความหวังเด็กไง
ว่าเดี๋ยวจะดงจะดันให้เป็นดารงดารา
เอ อแต่สุดท้ายก็ไม่อะไรมากมายนะ
ก็ได้แค่กินกันเป็นอย่างนั้น
เอ อก็เสร็จปั๊บเนี่ย ก็มาเจอเศรษฐีท่านหนึ่งเขาก็ซื้อบ้านให้สองหลังแล้วก็ซื้อ
อืม อืม
Mercedes-Benz ให้สองคัน
ครับ
เออแล้วก็ นักข่าวเขาก็คุยกันบอกว่านายแบบคนนี้เซ็กจัดมาก
อืม อืม
สระว่ายน้ำ outdoor ในป่า
อืม
สู้ตายกับเศรษฐีคนนี้
ครับ
อืมอันนี้นักข่าวเล่าให้พี่เต๋าฟังนะคะ
อืม
อืม
ก็เลยบอกเลิกสายฟ้าฟ้าฟ้าผ่าไปเลย
ก็ฟ้าผ่าสิจะไปทำอะไรล่ะมึงอยู่ไปก็เสียแต่แรงเงินไม่ได้อยู่กับเศรษฐีได้บ้านสองหลังแล้วอะ
เออ เออ อืม
ได้บ้านสองหลังเขาทำเขาเปิดธุรกิจให้ด้วยแล้วก็ซื้อเบนซ์ให้สองคันน่ะไปมึงเลิกไหมล่ะ
เออ เลิก
เออแล้วเด็กมันก็คิดถูกแล้วล่ะที่มันเลิก
มันก็ไม่ผิดหรอกไปว่าเด็กก็ไม่ได้
เออ แต่ว่าเด็กไม่ได้หรอกก็ตัวเอง
อะไรดีอะไรเนี่ยโอกาสมาแล้ว
อะไรดีแต่ก็ว่าดี
เออ
<laughs> อ่ะใช่ไหมล่ะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วคือยังไงแล้วผู้จัดคนนั้นทำยังไง
ก็ร้องไห้เสียใจ
อันนี้เหตุเกิดนานยัง
ฮะ
นานยัง
สักพักแล้วล่ะสักพักแล้วนักข่าวคุยให้ฟัง
อ๋อ อ่า ครับ
นักข่าวคนนี้ข้อมูลโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
เขาอาจจะมีหลายคนก็ได้ผู้ชายคนเนี้ย
และแต่เด็กคนนี้หล่อนายแบบคนนี้หล่อมากแล้วก็
อืม
body สวย
อืม
หน้าหน้าตาหล่อแบบไม่ได้หล่อแบบหล่อแบบหล่อพระเอกนะแต่มันหล่อน่ารัก
ครับ
ขาว
อืม
สูงร้อยแปดสิบ
อืมเขามีโอกาสของเขาแล้ว
ถูกต้องเขาก็เลยเทผู้จัดท่านดัง
น้องไม่ผิด อ้าวอะไรดีมันก็
อยากรู้ไหมผู้จัดคนนั้นชื่ออะไร
เออ คนนี้เขาก็จะมีหลายคนใช่ไหมแม่
ใช่แต่ล่าสุดคือเด็กคนนี้
นางก็ อ๋อ
เอ อ
นางก็กินเป็นคนๆไปแต่นางก็มีหลายคนอยู่นะ
อุ้ย อุ้ยนางอาละวาดเก่งนะ
เนี่ยเหรอ
เออ
อาละวาดนี่คือวีนเหรอ
วีน
วีนเด็กอะนะ
เออนางวีนเก่ง
วัยทองหรือเปล่า
ไม่รู้
เออ แต่นางก็ยังไม่ได้วัยทอง
เฮ้ย
ถึงยังวะแม่
นางหมดไวทองไปนานแล้ว
เหรอ
เอ อ
เอออ่ะก็ไม่แปลก
อืม
เด็กก็ยังหนุ่มยังสาวไปเจอแบบนั้นนะเนาะ
อืม
มันก็ตกอกตกใจ อยู่ไปก็ไม่ได้เงิน
อืม ใช่
ไปหาโอกาสดีๆดีกว่า
กิน ถูกต้องค่ะนะคะอ่ะพักกันไปก่อนไหม
อืม พักกันก่อนดีกว่า
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อน ทเวนตี้ทู เอช วาย นะฮะวิซีพัทไฮยาคอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งขวด
ครับ
สามสิบมิลลิลิตรรอยแดงรอยดำหายนะฮะคุณน้องที่มัธยมหรือวัยมหาวิทยาลัยหรือวัยทำงานผู้ชายผู้หญิงใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย
ครับ
บำรุงผิวไม่รู้ว่าเราทาเพราะว่ามันจะซึมไวแห้งไวไม่มันไม่เหนียวแต่เห็นผลไวนะฮะเพราะเขาใส่หัวเชื้อสามตัวเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
วันนี้ห้าร้อยเก้าสิบติดข้างกล่องเขาก็ไม่ขายเขาขายเท่าไหร่
อ่า วันนี้แค่ห้าร้อยเก้าสิบไม่ขายจริงๆเพราะเหลือแค่สามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งขวดเท่านั้นนะฮะและมีโปรโมชั่นเป็นเซตโปรโมชั่นพิเศษจ่ายห้าได้ถึงหกราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจรีบโทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วกับ ทเวนตี้ทู เอช วาย นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย นั่นเองครับ
พักกันสักครู่นึงก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ